เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ โอเค ก็วันนี้เรามาเล่นโหมดออนไลน์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ว่าจะมาเล่นออนไลน์ โอ้ Jesus คิริโต โอเค ไป โอเค มาแล้ว มาแล้ว อืม
良いか、
โอ้ Administrator B กับ Cat Knight Alice
最終目標は フェイズルーンの 討伐じゃ。
目標地点へ向かいましょう。
เอ๊ะ เหมือนเราจะเข้ามากลางเกมไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เฮ้ย เหมือนเห็นกล่อง สัญลักษณ์กล่องอยู่ไหน ไม่รู้ไปก่อน พวกนั้นอยู่ตรงนั้น พวกนั้นอยู่ตรงนั้น ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ว้าบ
目標のミッションをすべてクリアすると、ボスへの転送門が開くようじゃ。
เอาเรา เราไปทางไหนต่อวะนั่นน่ะ
皆で協力して攻略するのじゃ。
เอา อะไรวะ เอ้ย ไปทางไหนอ่ะ ข้างบนนี่เปล่าวะ ใช่ไหม ไม่ใช่ คือถ้าเราเข้ามากลางเกมเราก็อย่างนี้นี่แหละ อ๋อ นี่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  เฮ้ย มีอะไร drop ดูด ดูดเลย ดูดเลย อืด นิดเดียว นิดเดียว เฮ้ย อยู่ อยู่ไกลกันหรือเปล่า อยู่ไกลกันเกินหรือเปล่า พี่ชาย เอา เอาแล้วทำไมอยู่ซ้าย ซ้ายคนขวาคนคือ คืออะไรอ่ะ คืออะไร เฮ้ย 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 ทำไมสไลด์อ่ะ เอา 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 ไม่ได้สไลด์ บิน บิน เขาบิน
目標達成ですね。
อ๋อ
転送門へ向かいましょう。
ไป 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 ดูด ขออนุญาตดูด ไปครับ ไปครับ ไป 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 ไป
こいつでこいつで
ฮึบ
一筋縄ではいかなそうだ。
โอ้ย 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 อะไรนะ อะไรนะ <laughs> ข้ามาแล้วทุกคน อือ โอเค อันนี้จะเป็นภารกิจให้เราไปนี่นะควบคุมตรงนี้ก่อน มันจะมีหลอดสีน้ำเงินข้างบนนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องกดให้จนมันเต็มอะ อารมณ์เหมือนปั่นเครื่องใน Dead by อะ ระหว่างนี้ก็จะมี monster ออกมาเรื่อยๆ เอา <laughs> โดนปัด เอา หลบหลบหลบกันเลย ระหว่างนี้ก็ต้องกำจัดไปด้วย แล้วก็ควบคุม ปั่นเครื่องก่อน เฮ้ย ลูกตา บอสลูกตา เร็วทุกคนมาช่วยกันปั่นเครื่องก่อน นั่นแหละจิ้ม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  ยิ่งคนเยอะยิ่งหลอดขึ้นไว เฮ้ยตกใจนึกว่าตัวมันมา เฮ้ย ใครมาโอ้ยบอสลูกตา อืม ป๊อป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  เอ้ยบอสต้นไม้ อืม โอ้จี้เลย โอเคเราจะปล่อยพวกนี้ ไปก่อน เราปล่อยเราปล่อยพวกนั้นให้ฆ่ามอน ส่วนเราก็ <laughs> hacking ก่อน นั่นแหละทุกคนนั่นแหละ จะได้เร็วๆจะได้เร็วๆเฮ้ย ใครมาอีก เฮ้ยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
目標達成ですね。
ทุกคน
転送門へ向かいましょう。
ทุกคนทุกคนทุกทุกทุกคนทุกคนขึ้นไป
ボスへの転送門が開いたぞ。先へ進むのじゃ。
การโจมตีครั้งสุดท้าย อ่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นบอสละ วิ่งไป เฮ้ยเฮ้ย เลือดเลือดบอสลดเลือดบอสลดเร็วมาก อืมอ่า ปั๊บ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  เออ Starburst Stream เออ เอาโดนลัด
やるじゃない、私たち。
แว้ทำไมไม่ใช่ปาร์ตี้เราวะแว้
やったな。
โอ้ยเก็บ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 ของเก็บของเอา
助かったわ。いいですね。ありがとう。
แม่ง
やったわ。
แม่งเก็บกันไปหมดเลย
ナイス。
やるな。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดออนไลน์เนาะ เอ๊คิดว่ามันสั้นไปนะเดี๋ยวเอาอีกสักเกมแล้วกัน โอเคครับมาแล้ว
任せてくれ。
โอเค สำหรับบอสตัวนี้นะครับก็ ไอ ธาตุที่มันแพ้เนี่ยก็คือธาตุมืดนะครับซึ่งตอนนี้เราใส่อยู่นะครับ มันจะมีธาตุแสงเนาะมันมีไร้ธาตุอะไรพวกนี้นะครับ เราเอาตรงนี้ไปเนาะโอเค ปั๊บยืนยัน อ้าวสวัสดีทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอลิสแมว เอ้ยแต่งตัวดูดีใช้ได้
腕が鳴るな。
อะไรกันชักจะขัดมือซะแล้วสิ โอ้ มาได้จริงก็เข้ามา
魂なき殺戮者、ソードゴーレム。
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหยังไม่ทันไรเลยครึ่งหลอดไอ้บ้า
全身装備一筋縄ではいかん。油断せず慎重に立ち回るのじゃ。
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 ยังไม่ทันไรก็จะตายแล้ว ยังยังหรอกนะ เฮ้ยอันนี้เก็บก่อนเลย โอ้ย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  โอ้ยไถไถ
回復しないと。
ปึ๊บ พุ่งพุ่งไม่โดนอีกป้องกันก่อน เฮ้ยนี่เราเราเราต้องฟันขา โอ้โห มันยากตรงที่ขามันขยับไปขยับมานี่แหละอันนี้ก็ไถ ไถเป็นแมวเลยเฮ้ย อืมไม่โดนอีก ฟันเบากันหลายคนมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กัน ถ้าไม่กันนี้แย่แน่ พุ่งสวย นี่ จิ้มขา เอาเอาเอาดาบเอาดาบฟันดาบ อือหืออือหือปุ๊บ อืมป้องกันอ้ายป้องกันไม่ได้ โอ้โห โอ้โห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 อะไรนะอะไรนะ เฮ้ยกัน อืมยังกันได้อยู่ยังกันได้อยู่ อืมเฮ้ยมันมันล้มมันล้มอยู่มันล้มอยู่จังหวะนี้แหละ สวิตจี้ สวย หลบก่อน โอเคโอเค เอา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  โอ้โหฟันฟันวืดฟันวืด อ่า จุดจุดจุดจ้าจ้าจ้า
じゅうよんチェイン。
ไปเลยเออไม่โดด <laughs> เฮ้ยมันน็อกดาวน์อยู่มันน็อกดาวน์อยู่จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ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  เร็วตีทุกคนทุกคนตีทุกคนตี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  ถอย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  โอ้โห
覚えられるぞ。
เอา ทำลาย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  อืม สวย อ้าวมันอัพร่าง เฮ้ยกัน อืม ปั๊บ สวย ฟันฟันเฮ้ยเฮ้ยมันเรียกมันเรียกตัวกิกกี้มามันเรียกกิกกี้มามันเรียกกิกกี้มา เออ อ่ามาตรงนี้กันเหรออืม ปั๊บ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  เฮ้ยมันล้มมันล้มอยู่เปล่ามันล้มอยู่เปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ หาจังหวะ เฮ้ยกันอืม อือฮิวเลยอย่างนี้ต้องฮิว แรงมากแรงมาก โอ้ยไถ ปุ๊บ ปั๊บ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  อืม ปั๊บปั๊บปั๊บ หนีหนีก่อนหนีก่อนสวิช กันอือ ถ้าไม่กัดเราแย่แน่ นี่แหละนี่แหละ ต้องฟันใต้ท้องมัน ปั๊บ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 อือ การก่อน การผิดด้าน โอเคหาหาจังหวะหาจังหวะ เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันจะทำอะไรอีกศัตรูกูดาวนานขึ้น อือ นี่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  ปั๊บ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  โอ้โหแรงมาก ช่วยชุบชุบนั่นแหละนั่นแหละลุมลุมกันชุบลุมกันชุบ
じゅうにチェイン。怒涛の連続攻撃じゃな。
โจมตีอย่างบ้าคลั่ง บ้ามากมันบ้ามาก นี่ไงเนี่ยมันกำลังไอ้นี่อยู่กูดาวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูดาวมันกำลังน็อกดาวอยู่ อือ ถอยครับทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอยก่อน
破壊に成功したぞ。よくやった。
นั่นนั่นนั่นมันบินอีกแล้วมันบินอีกแล้ว อ้าว นั่นแหละ สวย พุ่งไปเลยอ่ะ <laughs> อะไรวะกูจะพุ่งซะหน่อย ปั๊บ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 นี่
腕を破壊したか。
นี่นี่
なかなかやるではないか。
นี่ไง เป็นไงล่ะ เว้ย
ボスの ブイ破壊に成功したぞ。よくやった。
ไอ้บอลลูกตาบอลลูกตา เอาไงเอาไงดีเอาไงดี
ブイ破壊したようじゃな。
นี่แหละนี่แหละ
さすがじゃ。
พอจะฟันมันก็หนี เฮ้ยโอ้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 
助かった。
วิ่งไปวิ่งไปทุกคน นี่ไง เออหายหายหายไปไหนอุ้ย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  ฟัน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 อืม นี่อะฟันขา เฮ้ยเคาน์เตอร์ นี่ไง อย่า ไปเลย เอา Jesus <laughs> อ่า โอเคเดี๋ยวมันจะเหลือแกสุดท้ายละโอ้ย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 
ブイ 破壊したようじゃな。
เฮ้ยต้องห้ามพลาด
さすがじゃ。
นี่อาการโจมตีเข้าสุดท้าย อือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่นะร้องเพลงอยู่นะร้องเพลง
破壊部位が再生されたぞ。
โอ้โอ้ สวิตจี โอ้ยเลือดเลือดเราไม่พอเลือดเราไม่พอ ต้องต้องอย่าให้โดนต้องอย่าให้โดนอะไรเลย ถอย ปุ๊บ อือ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหจะใช้มันก็หนีจะใช้มันก็หนีอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย อย่าเอาอู้ ช่วยช่วยช่วย ขอร้อง ขอร้อง
ありがとう。
นั่นแหละ เก่งมากเก่งมากๆอือ
十だな。
นี่ไงแล้วก็ Starburst Stream ย่า โอ้โห เจ็ดแค
うまく連携できた結果だな。クエストクリアだ。
่เนี่ย เยี่ยม โอ้
やったな。
โอ้ยเต็มเต็มของเต็ม
アイテムを拾ったぞ。何に使うものかな。
<laughs> นี่แหละความมันของเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
感謝します。
เออ ค่อนข้างค่อนข้างดีนะเกมนี้ โอ้โหโอ้โห จ้อจ้อจ้ออืม เจ็ดมีรังแยกด้วย อ่า เฮ้ยมีเดทกันด้วย อืมเต็มหลอดโอ้ยไม่เต็มหลอดวะ
なかなかいい。
อะไรวะเราได้พีพีนะ โอ้เกมไม่สมดุล อืม ได้เอหมด เออ <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นออนไลน์นะครับ คือถ้ามีเพื่อนเนี่ยก็ชวนมาเข้าตี้นะแล้วก็ไปตีบอสอย่างเงี้ยเออมันมากนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม